สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับพี่ชุนอีกแล้วนะครับกับกีตาร์ในช่วงหนูน้อยนักดนตรีออนไลน์ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 8 กันแล้วนะครับเราอยู่กันมา 8 EP แล้วน้องๆคงเล่นกีตาร์คล่องกันแล้วใช่ไหมครับ วันนี้เหมือนเดิมครับพี่ชุนก็มีเพลงมาสอนน้องๆชื่อเพลงชื่อว่าเพลงเธอของพี่ๆวงค็อกเทลนั่นนะครับเดี๋ยวถ้าอยากรู้แล้วว่ามันเล่นยังไง ไปติดตามชมกันได้เลยครับ อยู่ไกลจนสุดสายตา ไม่อาจเห็นว่าเราใกล้กัน และทุกครั้งหัวใจฉันยังคงไหวสั่นกับความทรงจำนึกถึงครั้งแรกเราพบกัน เธอและฉันไม่เคยต้องไกล ในวันนี้ฉันต้องเผชิญความไหวหวั่นอยู่ภายในใจ กลัวการที่เราไกลกัน กลัวว่าใจจะเปลี่ยนผัน ไป ฝน พรำเปรียบเหมือนครั้งฉันพบเธอ แววตา ของเธอยังคงติด ตรึงในใจไม่ลืมรักเรา ยังไม่เก่าลงใช่ไหมหรือการเวลาหมุนไป เปลี่ยนใจเธอเป็นอีกดวง เธอยังคิดถึงฉันไหม เมื่อสองเรานั้นยังต้องห่างไกล เมื่อเวลาพาเราให้ไกลกันรู้ บ้างไหม คนไกลยังคงหวั่นไหว เมื่อเขามองดูภาพเธอที่ไรน้ำตามันยังไหล ออกมา ครับสำหรับเพลงเธอนะครับก็จะมีด้วยกันอยู่ 5 คอร์ดนะครับ คอร์ดแรกก็จะเป็นคอร์ด A คอร์ด D คอร์ด E คอร์ด C sharp minor แล้วก็คอร์ด F sharp minor นะครับ จะมีประมาณนี้นะครับ อยู่ไกล D จนสุดสายตา ไม่อาจเห็นคอร์ด E นะครับ ว่าเราใกล้กัน และทุกครั้ง C sharp minor หัวใจฉันยังคงไหวหวั่น เก็บความทรงจำ F sharp minor นะครับ นึกถึงครั้งแรกเราพบกันดี เธอและฉันไม่เคยต้องไกล E ในวันนี้ฉันต้องเผชิญความไหวสั่น อยู่ภายในใจ F sharp minor กลัวการที่เราไกลกันดี กลัวว่าใจจะเปลี่ยนผัน ไป E นะครับแล้วก็ intro หนึ่งรอบนะครับ เริ่มที่ A E F sharp minor แล้วก็ E ฝน A พรำ B เปรียบทุกครั้ง F sharp minor ฉันพบเธอ E แววตา ของเธอ D แล้วก็ C sharp minor นะครับ ยังคงติด B sharp minor ตึมในใจไม่ลืม รักเรา A แล้วก็ E นะครับ ยังไม่เก่า F sharp minor ลงใช่ไหมหรือการเวลาหมุน ไป D แล้วก็ C sharp minor นะครับ เปลี่ยนใจเธอเป็น E อีกดวง A เธอ A E F sharp minor นะครับ เธอยังคิดถึงฉันไหม E เมื่อสองเราดี นั้นยังต้องห่างไกล F sharp minor เมื่อเวลาพาเรา E ให้ไกลกัน รู้ A บาง E ไหม F sharp minor คนไกลยังคงหวั่นไหว E เมื่อเขามองดูภาพ D แล้วก็ C sharp minor นะครับ เธอที่ไร น้ำตามันยังไหล E ออกมา จบด้วย A นะครับ ครับเป็นยังไงบ้างครับน้องๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ง่ายนิดเดียวสำหรับเพลงเธอพี่ๆวงค็อกเทล น้องๆก็หมั่นฝึกฝนบ่อยๆ น้องๆจะได้เล่นคล่องๆนะครับ เพลงแต่ละเพลงที่สอนไปน้องๆก็สามารถไปฝึกทบทวน สามารถดูย้อนหลังได้นะครับ ถ้าอยากรู้ว่า EP หน้าพี่ฉุนจะเอาเพลงอะไรมาสอนน้องๆ ให้น้องๆติดตามชมได้ในวันอาทิตย์เวลาบ่าย2โมงทาง Facebook mhsICT Fanpage หรือค้นหาอุทยานการเรียนรู้แม่ฮ่องสอน และช่อง YouTube mhsICT อุทยานการเรียนรู้แม่ฮ่องสอน แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย